มากินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เผ็ดๆเลยนะคะ ผัก โอ้ผักเยอะไหม ผักเยอะเนอะ มีขนมถ้วยด้วยนะคะ มีแคบหมูด้วยนะ เอามากินกันได้เลยจ้า อร่อยอร่อยไปด้วยกันนะคะ นี่มือจะสั่นไปหน่อยนะ เพราะว่าเราใช้ นี่นะคะ เรามากินกันนะคะ กินได้เลยนะจ๊ะ อร่อยไปด้วยกันนะ อืม อ่ามากินนะคะ ลูกชิ้นหมูนะคะ มีมะระ อันนี้เนื้อหมูตุ๋น อ่า หมูตุ๋นนะคะ มากินกันค่ะ อร่อยไปด้วยกันนะคะทุกความ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ พามากินก๋วยเตี๋ยวข้างนอกนะคะ นู่นมีข้าวมันไก่ด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ กินน้ำซุปไปด้วยนะคะ ลูกชิ้นหมู นี่นะคะ ลูกชิ้นนะคะ ใส่พริกแซ่บๆเลยค่ะ จะข้าวมา อือหือ นี่ค่ะ หมูตุ๋น แล้วเส้นหมี่นะคะ เป็นเส้นหมี่ เป็นเส้นหมี่นะคะ เอาไปกินกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลูกชิ้นนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ